สวัสดีครับ วันนี้เป็นสัปดาห์แรกของการเรียนในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อชีวิต ซึ่งวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนในบทที่หนึ่ง เรื่อง บทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศต่อชีวิตและสังคมปัจจุบัน ในบทนี้จะประกอบไปด้วยเรื่องต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ความหมายของสารสนเทศ สอง องค์ประกอบสารสนเทศ สาม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศกับการศึกษา สี่ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในชีวิตประจำวัน ห้า ระบบสารสนเทศในปัจจุบัน หก แนวโน้มการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในอนาคต โดยมีวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงความหมายของสารสนเทศ เทคโนโลยี และเทคโนโลยีสารสนเทศ สอง เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงองค์ประกอบสารสนเทศ สาม เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน สี่ เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงแนวโน้มการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในอนาคต